ต่อให้วันเวลาจะหมุนจะเวียนเปลี่ยนไปสักเท่าไรเราจะยังมีกันอย่างนี้ตลอดไป ฉันจะกุมมือเธอเอาไว้ เราจะผ่าน มันไป ด้วยต่อให้
เราจะผ่านมันไปด้วยกัน
เราจะผ่านไปด้วยกันค่ะ
เราจะผ่านไปด้วยกัน
เราจะผ่านมันไปด้วยกันค่ะ
เราจะผ่านมันไปด้วยกันค่ะ
เราจะผ่านมันไปด้วยกัน
เราจะผ่านมันไปด้วยกันค่ะ
เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ
เราจะผ่านมันไปด้วยกัน
เราจะผ่านมันไปด้วยกันครับ
เราจะผ่านมันไปด้วยกันครับ
สวัสดีค่ะก็ ขอบคุณความห่วงใยจาก Acer นะคะขอบคุณพี่อรันอีกครั้งนะคะความสำคัญของพนักงานอยู่ด่านหน้า เราจะฝ่าฟันวิกฤตไปด้วยกันนะคะ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับความห่วงใยนะครับ นึกถึงพวกผมอยู่ ด่านหน้าครับผมขอบคุณพี่อรันมากๆนะครับเราจะผ่านวิกฤตไปด้วยกันครับพี่
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ ผมพี่ยศกระจ่างเป่งนะครับ พี พี Acer ไอ ที City สาขาเซียรังสิตครับ กราบขอบคุณผู้บริหารพี่อนันต์เจียงเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับที่มอบความห่วงใยนะครับมอบกล่อง ชุดห่วงใยให้นะครับขอบพระคุณมากๆ
สวัสดีครับผม ผมแจ็คนะครับ พี ซี Acer จังหวัดเชียงใหม่ อันนี้มีพัสดุมาส่งที่บ้าน เอง ขอขอบคุณคุณอรันมากๆนะครับที่เป็นห่วงสุขภาพ เป็นห่วงสุขภาพของพนักงานเนาะก็จะ ระมัดระวังตัวเอง ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอขอบคุณพี่อลันเจียงผู้บริหาร Acer แห่งประเทศไทยและพี่ๆน้องๆ Acer ที่มอบชุดกำลังใจแทนความห่วงใย ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพเราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกัน รัก Acer ก็
ขอบคุณมากๆค่ะพี่อลันที่ส่งชุดป้องกันโรคโควิดมาให้ค่ะได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันจ้าสู้ๆจ้า
กำลังใจอยู่ข้างล่างความหวังอยู่ข้างหน้าบัวหรือกาอยู่ที่ใจขอขอบคุณพี่อลันผู้บริหาร Acer แห่งประเทศไทยและพีพี Acer ทุกคนที่ส่งชุดกำลังใจแทนความห่วงใยเราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสู้ๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณบริษัท Acer พี่อลัน แล้วก็เซ็ตบล็อกความห่วงใยมาให้พนักงานทุกคนนะคะ และขอขอบคุณพี่อลันอีกครั้งนะคะ ที่มีความห่วงใยต่อพนักงานทุกคนนะคะ พวกเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาขอบคุณบริษัท Acer คอมพิวเตอร์และขอบคุณอลันเจียงนะคะที่ส่ง gift set ป้องกันไวรัสโคโรนามาให้พนักงานพี่ๆหน้าด่านทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ ที่ห่วงใยใส่ใจ สุขภาพอนามัยของพวกเราทุกคน ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณบริษัท Acer นะคะ พี่อารันที่ส่งความห่วงใยให้แก่พนักงานทุกคน ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari P P Acer duduk di Patani Enter. Pada hari ini, terima kasih bos Alan kita dari gift voucher ini kepada saya. Gift voucher ini untuk keselamatan kita, kawan-kawan kita dan keluarga kita di keselamatan dan dijauhi pada penyakit virus corona. Terima kasih.
เราจะผ่าน มันไป ด้วยกัน